ปลัดปามพี่น้อง นี่
สองทุ่มก็ไปหายามยามไส้ครับไปหายามเบ็ดครับเบ็ดไป
สร้างให้เลยโอ้ นี่ล่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงนี่พี่น้องนี่ล่ะพากันยืนเล่นนั่งเว้าโน้หัวม่วนนี่
สองทุ่มก็ไปหายามหนูนะครับเลยดักห่างหนูไปแล้วตัดผมแล้วก็ไปหายามหนูต่อไปเลย
โอ้ย แม่นบ่ <laughs> พู้นนี่ล่ะพี่น้อง
ผมผมยังมัน
นี่ล่ะก็พากันนั่งเล่นส่วนหนึ่งนี่พี่น้อง
มันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงกำหนดเขาเขาก็ไม่รับหรอก
โอ้เพิ่น
พี่เล้งบอกให้ทำมันนั่นน่ะ
กำลังช่างตัดผมพี่น้อง
แกปอดเปิดอ่ะ
โอ้
มาทำให้ผมกินน้อย
มาเบิ่งนี่ล่ะวิถีชีวิตอยู่อิสราเอลพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดลงทาง
อยู่เป็นครอบครัว
เอาได้ส่งลูกยังทำไง
<laughs>
ผมส่งแล้ว มันไปขอดซ้าย
ผู้ใดลงทาง เอา
พี่น้องเอ้ย ช่างนี่มาตรฐาน
โอ้รายการวะ
มัน
รอคิวตัวมันต้องตัดให้มันได้
เป็นว่าเขาทำได้เลย
อีก บ่ค่ำบ่ค่ำเอา <laughs> อย่าเว้าแล้วดิ
ที่เขาทำเรื่องเต็กเลย
เออ นี่ล่ะพี่น้องยามมื้อแลง
สี่ปีแล้ว
มาเล่นเว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องก็ตัดผมไปนำพี่น้องบริการตัดผมไปนำ
นี่ซื้อสีผมให้หัวหน้า ตั้มย่อมไปได้เลยนี่
นี่ล่ะนี่ วิถีชีวิต
ผัดไทย
เมืองอิสราเอล
ผัดไทยปิดแค่ไม่ได้
โอ้ พี่น้อง ข้างเรือนตากผ้าตากแพรพี่น้อง
พี่ขึ้นเอง
ยูทูบ ยูทูบ
นี่เขาสองคนดัง
ไป
เจ้าซื้อหยังซองเจ้าอ่ะ
หนุ่มดงมะกุ้ม หนุ่มดงมะกุ้ม พี่น้อง
มันสิว่ามันสิบอกว่าปีนจับ
นี่ล่ะ
ปีนจับดาบมันคือควาย
พ่อใหญ่
ครับ
ซองเจ้าซื้อซองหยัง
หนุ่มดงมะกุ้ม
แทงเข้าไปร้องไห้
อ๋อเดี๋ยวลองไปเบิ่งมา
พี่น้อง มาตรฐานไว้พี่น้องนี่ช่างประจำบ้านหมู่บ้านเด้เนี่ยพี่น้องช่างประจำหมู่บ้านนี่
เดี๋ยวเบิ่งใจเย็น
นี่นี่นี่
โอ้
หัวเดียวสองสั่งเคยเห็นอยู่ตอนนี้
<laughs> มาเดี๋ยวสองเอาตัดซอยกันมันสิบ่แล้ว
ตายไปแล้ว
ตัดซอยกันมันสิบ่แล้วว่าซั่นพี่น้อง
โอ้ตัวนี้มันดันอันนี้มันดันนี่เลย
บ่เคยตัดแบบนั้นนะ
ซอยคนซอยคนหัวเรียบร้อย
โอ้รอบ่พี่น้องนี่ เบิ่งเด้อผู้ลูกค้าก็รอขนาดนี้พี่น้อง
ลูกค้ารอครับมา
ที่เสนอ
รอ
จากเกาหลีครับ
ด้วยครับเนี่ย
เออ
นายแบบเองเนาะ นายแบบฟองไปนะครับเนี่ยนายแบบฟองไปเอง
แม่นบ่
เออ
ลาออกจากปลัด มาใหม่ๆเลยเด้นี่
แล้วออกจากปลาร้ามาไม่งานเขาไอ้ที่เราได้เป็น
เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
พี่น้อง
เออ
ตัดแล้วเลยนี่เบิ่งนี่ตัดตัด
มาแบบก็เก็บกองเป็นฟองมาเก็บกอง
นี่นี่นี่
โอ้
ตัดแล้วเลยหัวแรกตัดแล้วเลยหัวแรกเบิ่งนี่นี่
โอ้อันนั้นแล้วแล้วว่าซั่นพี่น้อง
แล้วออกจากปลาร้ามาเก็บกองอยู่ฟอง
<laughs> ลาออกนี่พี่น้องยอมลาออกจากงานนี่แหละพี่น้องมาอิสราเอลโดยตรงเลยเด้พี่น้องนี่
ถ่ายค่อย
เบิ่งเอาพี่น้องงานดีบ่ดีนะ
ในส่งร้อยไปไหนรอบเดียว
ขนาดระดับข้าราชการ ออกมานี่ อา เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องเอ๊ย เอาภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ เสี่ยอ้อน
ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
ทางนั้นก็นั่งอยู่พู้นพี่น้องพู้น
โอเค
มีดอกไม้บรรยากาศคักขนาดเดะนี่พี่น้อง
สองทุ่มไปหายามหนูครับผมห่างหนูไปแล้วห่างหนูไปแล้ว
สองทุ่มบ่ สอง สองทุ่มแม่นบ่
เออสองทุ่มไปหายามหนู
<chuckles>
ห่างหนูไปแล้วเพราะว่าหนูอิสราเอลตัวใหญ่แห้ง
เออ เห็นบ่
ตัวสมแมว
ตัวส่ำแมว
ตัวเดียวว่าเอาตัวเดียวมาออ
หน้าปลาขาวๆบ่
<chuckles>
มแล้ว
เอาตัวเดียวพอเลยว่าติ
เออ
ขาวขาวก็ได้ครับ
อันเขา
ฮ้วย โอ้
แต่มันยังไอ้ออกนิดเดียวเลย
เออ พี่น้อง
เอาขาวโลดได้
ขาวหรือเปล่า
โอ้แย่งแฟนบอกว่าแย่งผิดพลาดซะเนี่ย
ฮะ เอาพอแล้วบ่
บ่อย
เฮ้ย อย่าฟ้าวเอาอีก
บ่อันที่ ย่านย่านเขาว่าออกหลายโพด
บ่หลายบ่หลาย
เห็นว่า
กำลังงาม กำลังงาม
เออ
เออ โอ้ นี่พี่น้อง
กัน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 คือจังหวะกันกันบัด
คักบ่นี่
ถามเขาก่อนเนาะเขาออกหลายบ่
เอาขาวโลดเลยไอ้ครับ
เอาพอดีพอดีงาม เอางามงามแหม
เอาสูงสูงขาวเลยครับ
ต้องซอสาย
สวัสดีครับ สิบสอง ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
ตัวโปรโมชั่นเดือนแรกฟรีครับผมจะจะต่อจากไปกี่อย่างคือ
นี่แหละ อันนี้บรรยากาศ
เออวันละลัง
การตัดผมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิถี
หมดแล้วร่างเลยบ่
จากจากจากสิ้นเดือนไปนี่ก็หัวละลัง
ชีวิตอยู่เมืองอิสราเอลพี่น้องก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
จากนี้ก็โปรโมชั่นฟรีอย่างเดียวแล้วแต่ที่ให้เออ
นี่ล่ะ เราก็
ตอนที่เช็คได้ปะ
เออ
ช่วยเหลือกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ได้ครับได้ครับ
ไปตัดนี่หัวละสองพันสามพันพู้นเดะพี่น้อง อยู่เมืองอิสราเอลนี่พี่น้อง
เดี๋ยวกองหนึ่งตัดสามคนก็ได้
ไป เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งเพิ่นเก็บรายละเอียดเด้อพี่น้อง
ไอ้รัดตัวบ่เนี่ย
พอตัวตัดพอรถ
เดี๋ยวว่ามันส่งพันเองวะมันส่งพันเองก็
บ่ได้ไอออนเด้ไอออนตัดบ่เลยตัดตัด
โอ้หมดละมือหมดละมือหมดละมือไปแล้ว
ตัด
ตัดตัด
ตัด
ตั่ว โอ้ พี่น้อง
ว่าจะตัดผมสั้นอยู่ได้นะแบบรอด้วย
โอ้ นายแบบก็หล่อ คนตัดก็หล่อแต่เมาแล้วไปฮึ
เออ เออ
<chuckles> มึนแล้วไป
กูส้มเองรอครับนี่
เบียร์ว่าถึงเบียร์ถึงว่าออกเพราะ
มือต้องแฮ่งหล่อ พี่น้องแฮ่งหล่อคักอยู่
เบียร์ว่าถึงถึงมันนี่ถึงเมียมือเสียคนนี้
บ้านหลังนี้มีแต่คนหล่อหล่อพี่น้อง โอ้อัน
วันตาคนมือมือ
ราคาประกัน
มันคือตอนนี้เท่านี้ก็เท่านี้เลยใช่ไหมตอนวัวบ้านเรา
พันสองไปเขาจะมันขึ้นจริงๆว่าแบบ
โอ้ โอ้ได้ตัด
โอ้ละเอียดยิบเลยว่าละเอียดทุก
ตอนวัวบ้านเรา
ละเอียดทุกละเอียดนิ้วเลยวะ
ได้ตัดผมให้ปลัดนี่ก็สุดยอดเดะเนาะ
ดูดอกว่าล่าจากปลาไม่แบกกองฟองเนาะเก็บกองฟองเนาะ
น้อย <laughs>
เรียกว่าประหลัด
อ่าพ่อแม่ดอกตามผู้สาวมา
เออ
ผู้ใด
ตามผู้สาวมาผู้สาวเองงานอยู่
เพราะว่าปลัด ก็เบิ่งหน้าตาได้แหมปลัดหนุ่มนี่อะกำลังอ๊อๆเลยเนี่ยเนาะ
ผู้สาวเองงานอยู่เดลต้า เออผู้ ผู้สาวเองงานอยู่เดลต้านะ
แม่นบ่ เอ้า มีผู้สาวแล้วบ่นี่น่ะ
โอ้ย
เราตามผู้สาวมาได้เราเป็นปลัดเราจากปลัดมา
แม่นบ่
เออเราล่าออกจากปลัดมาเก็บงานเก็บงานฟอกเก็บกล้องยังวะ
แม่นบ่
เมื่อวานเราไปป้ายน้ำเมื่อวาน
ผู้สาวอยู่เดลต้าเราไว้เดี๋ยวเดือนหนึ่งก็อยู่ด้วยกันแล้ว
เว้ย โอ้ มื้อ
เมื่อวานไปป้าย
มาวานน่ะ
นะ
เมื่อวานไป
วาน
ท้ายมันเครื่องเมื่อวาน
วานนี้ก็ไปอีกบ่
เออ
เฮ็ดเครื่องน่ะ อ๋อ
ออกกันสักมาแบบเอาเนาะเตือนเจียนคิวเนาะแต่งหน้าเนาะ
พี่น้อง หล่อว่ะพี่น้องเบิ่งดูหน้ามันจุ๋มมันจิ๋มขึ้นมาพี่น้อง โอ๊ย
ได้ก็ได้หัวใจปลัดวะ
เอฟ ซี ผู้ใดสนใจก็ทักมาถามเลาเด้อนี่น่ะปลัดปามนี่
ครับ
<chuckles>
เพื่อนประหลัดเพื่อนเป็นประหลัดเลยเลย
ให้มันกลมป้าใหม่ไหม
ฟาร์ม
อยู่ในกรมป่าไม้ครับ
อ๋อฟาร์มก็มง เอาปานให้กันกูปลาใหม่บ่
แม่น
แม่นครับเป็นนักวิจัย
พู้นน่ะนักวิจัยกรมป่าไม้อยู่สกลเดะพี่น้องนี่คนสกลเดะนี่
เรียกว่าปลาลัดปลาใหม่ยังวะ
ก็ว่าอยู่เพื่อนประดัดประดัด
ไปอยู่จักปีเกาะปามอยู่สกล
เก้าเก้าครับ
ฮะ
เก้าเก้าครับ
ซาวเก้าปี
แม่นครับ
ป๊าดโถ
หน้าตาเราเจ็ดสิบแปด ไม่หน้าตานึกว่าสิบเจ็ดสิบแปดปี
เออ อายุหลายปานใดปาล์ม
ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าพู้นน่ะพี่น้อง ปลัดปาล์ม ปลัดหนุ่มหนุ่มเลยเนี่ยพี่น้องลาออกมาอิสราเอลนะ
อ๋อน้อง น้อง น้อง น้องน้องสามปีเองแต่คุณมาซื้อ ผมให้มันตก
ป๊าดโถ เอาคอนเทนต์นี่
อย่าว่าตัว
ปลัดลาออกจาก งานมาอิสราเอลบ่ฮึ ป๊าด พี่น้องเบิ่งดูหน้าตายังเอี่ยม เอี่ยมอยู่เดะนี่พี่น้องเบิ่งดูพู้นน่ะ ว่ามันเด็กน้อยอายุสิบห้าปีเว้ย
เนี่ยจะวิหลายจะมาแบ่งให้เราเด้อเรา
ได้บ่มีปัญหา
อาจารย์ตั้มผู้หญิงรับตัดบ่เนี่ย
ได้เบิดได้เบิด
ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงอะไรครับผู้หญิงที่แบบว่า
เคยเคยตัดให้เมียอยู่
ผู้หญิงมาตัดถึงทีเลยเห็นบ่
พี่น้อง
ฮะผู้หญิงมาตัดถึงทีเลยเห็นบ่
ผมลง
โอ้เสียงดังบ่ได้มื้อนี้วันหยุดกับเจ้าได้บ่ได้
อ้อก้มลง ก้มลงครับท่านก็ว่าจั่งซั้นตั่ว
เขาไปเสียงดัง
อย่าไปว่าพี่เด้อครับท่านเด้อ ท่านปลัด <laughs> โอ้ พี่น้อง โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง สวัสดีครับ ทักทายครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม นี่ล่ะวิถีชีวิตอยู่เมืองอิสราเอลครับผม
เดี๋ยวผมมีรถ
เป็นแบบนี้ล่ะครับ ช่างตัดผมก็ เพิ่นก็
มือสมัคร
ออก ออกจากไสก็มาบุนี่
ตามผู้ชมสองพันเลยตัวนี้
โอ้ พู้น แปดพัน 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 แปดพัน
แปดพันเลย
ท่านแปดพันเนี่ย อา โอ้ ครับ โอ้ โทษ ๆ
นายสร้างนายแบบกัน
หล่อเนาะ
รอหมดเนาะ
เลยได้แบบรอ
งำสร้าง
เออ
สร้างตัดมารอแล้วนายแบบนั่งรอก็งำไปเลยบัดนี้
คนตัดก็หล่อ
ไปตรงเนี้ย
เบิ่งภาพบรรยากาศตัดเด้อพี่น้อง โอ้
เบอร์หนึ่งเท่าไหร่
ร้านตัดผมเรามีดอกไม้สุดยอดขนาดเลยพี่น้อง
สร้างสร้างตัดผมยังมารอแล้ว นายแบบ นายแบบก็ไปงำ
พี่น้องเอ๊ย
แม่แบบรอดีนะแบบ
น้องเอ๊ย ทีมงานเราก็รอตัดคิวเด้พี่น้อง รอคิวเด้เนี่ย
รอคิว
<chuckles> รอคิว
รอคิว
อันนี้ก็รอคิวเนี่ยพี่น้อง <laughs> โอ้ย
โอ้ยตัดสาววันนี้ก็จะบ่ได้แต่หัวจะได้กูเบิ่งอยู่เลยเนี่ย
จักอันนั้นก็สอง
กดดัน กดดันได้ไหม
<chuckles> รอคิวเด้พี่น้องท่า
อันนี้รอเมียโทรหา
อันนี้รอเมีย เหรอ มีเมียอยู่บ่
มีอยู่ว่ามันเราสวดด้วยนะ
ฮะ อ้าว เมื่อวานนี้เจ้าไป
ว่า
เฮ้ยเรา
ควงกับผู้ใดซั้นน่ะ
คุยกับผู้หนึ่งอยู่
เมียเราสามคนมาได้เนี่ย
เออ <chuckles> วานนี้เจ้าควงผู้ใดอยู่โรงงานน่ะ
บัตรบัตรไม่อยู่กับห้องว่าบ่มีเมียเพิ่นว่า
เออ
เออ
เมียสามคนเลี้ยงเลี้ยงเด็กนักศึกษาเด้เนี่ยบ่ธรรมดาเด้เนี่ย
<chuckles>
อยู่ไสอยู่
แม่นบ่
เออ
ไสก่อนอยู่พัทยาดิเพิ่นว่า
<chuckles> เออ
ผู้สาวถามเหมือน
โอ้ยเจ้า
เออ ได้การ <coughs> โอ้ พี่น้อง โอ๊ย อันนั้นอีกคิวหนึ่งพี่น้อง <chuckles> ลงมาเด้อ มาตัดเด้อ บ่ทันคิวเดะนี่
เจ้าแน่ใจเลยที่การ
เออ <coughs> พี่น้อง
โอ้ยมาเขินตั้งแล้วตัวเดียวใจเดียวเสียวแล้วแม่
ผมงอกบ่มีจักเส้นพี่น้อง ปลัดน่ะ
รับนุ่มมารับนุ่ม
ปลัดหนุ่มเนาะ
ว่าถ้าตัดให้งอกมันมันบอกว่ามันแดงงอก
หนุ่มๆเลยพี่น้อง
สร้างกับถามตรงนี้หน้าตาก็ใหญ่เพราะว่านะ
มันอยู่น้ำข้นดิอาจารย์
เรียนบนนั่นแล้วยังมาถามสร้างยังมาถามปลัดอยู่เนี่ยถามสร้างอยู่เนี่ยตัดตัดตรงปลัดหนามจะหายบ่
สร้าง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  ตัดงอกตัดงอก
มันจะเข้ากับ
บอบอเจ้าต้อง
งอก
หน้าตาว่าจะได้ได้ส่งเนี่ย
เออ
เจ้าต้องดรอปคัดดรอปคัดอาจารย์
เออออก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 แบบทรงผมหมายความว่านี่
ดรอปคัดไป
เราก็เอาเอาจัดไปจัดไปจัดไปตามทางจวด
เอาแต่แรกแล้ว
อืมครับ
ปลายาฆ่านะที่มันล้มนะก็เลยตัดตามมันตรง
อืม
เอ้ย
เลยออกมาเป็นน้ำซอสไส้บานเลยค่ะ
โอ้เจ้าตา
โอ้
เจ้าตา
คัก ๆ ๆ ๆ พี่น้องเอ๊ย
เจ้าตาเยี่ยวออกไปว่ามัน
ช่างก็ช่างก็นิ่ง
เจ้าเจ้าตาเยี่ยวไปว่ามันจวดเลย
ช่างก็บ่เอา เอาน้ำให้ช่างกินแหน่เป็นหยัง เอา
สามีน้ำตัวตัวอยู่
เออ ช่างก็เอาน้ำซะก่อน
บอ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 
ฮ้วย มือมันบ่นิ่ง <chuckles>
มันเห็นน่ะนะมันจะเป็น
มีน้ำส่วนตัวอยู่
อืมพี่น้อง
มันจะเป็นไทย
<coughs>
มือกำลังเถียงอยู่นี่
โอ้ มาตรฐานเด้พี่น้องช่าง
ครับทางเรียนมาด้วยนะ
จบมาจากหยังเกาะ
จบมาจากไอ้
ลอนดอน
ซีโอบาร์เบอร์ครับ
<chuckles> ซี อิหยังเกาะ
มาจากไอ้ลอนดอนเนี่ย
ซีโอบาร์เบอร์
Ceo บาร์เบอร์ว่าซั้นพี่น้อง
ผมโบราณในเพื่อนนี่ที
โปรโมต
ปิดร้าน
จบจบ จบจาก จบจากจากหยังเกาะ
ตัดอยู่ลอนดอน
เว้าดังๆแหน่
ตัดอยู่ลอนดอนไปเด่นเนี่ยเขาก็
ฮะ
จบจากโรงเรียนไหนเกาะ
ไล่ขาวปิดร้านนี้มาเลย
ซี โอ บาร์เบอร์ครับ
Ceo บาร์เบอร์ อยู่ไสนี่
แหลมฉบัง
แหลมฉบังพี่น้อง โอ้ จากแหลมฉบังเลยนี่
หรือจะเอาสร้างจากเรือนเรือนจำชั่วคราวบ่
<chuckles> เรียนจาก Ceo บาร์เบอร์ โอ้ย มีลิขสิทธิ์บ่น้อบาดนี้เนาะ เอา เอาเสียงทับไปเอาพี่น้องเอ้ย เทิงเขาเจ้าเปิดเพลงนำพี่น้อง
แต่เพิ่นก็บ่ให้เสียงดังเด้อเปิดเพลงเสียงดัง
เดี๋ยวสร้างเขาเลยดิ พี่พี่เดี๋ยวสร้างมาก่อนได้อยู่
เดี๋ยวอยู่บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
อา
จังแล้ว
นี่พี่น้อง
เดี๋ยว
คักบ่พี่น้อง เอา เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม สวัสดีครับ
ไปหาขุมเขาเด้อเจ้าเห็นงานจะไปหาขุมเขาเด้อจัน